สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะอยู่กับผมในช่อง WTG ครับ คลิปนี้ก็คือจะเป็นสปอยซีรีส์ไวกิ้งซีซั่นที่ 5 ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 ซึ่งก็ขอเตือนกันเหมือนเดิมก่อนไปชมนะครับ ว่าเนื้อหาในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถึงจะอ้างอิงจากบุคคลจริง แล้วก็เหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแต่งครับ ส่วนถ้าใครสนใจจะดูตัวเต็มไม่สปอยก็สามารถรับชมได้ทาง Netflix ครับ ซีซั่นที่ 5 เปิดมาด้วยฉากงานศพของซิกเกิร์ดที่โดนไอวาฆ่าตายไป นักรบไวกิ้งมาร่วมกันไว้อาลัยให้กับซิกเกิร์ดพวกพี่น้องเนี่ยก็โกรธไอวานะครับ ไอวาเองก็เสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป เขาพยายามอธิบายกับพวกพี่ๆว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ตอนนั้นความโกรธมันครอบงำเขา เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ อุเบบอกบิยอนว่าจะปล่อยให้ไอวาคุมกองทัพใหญ่ไม่ได้เด็ดขาด บิยอนก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับตัวเขาแล้ว อุเบจะต้องเป็นคนจัดการ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะไปสำรวจทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปกับฮาร์ฟแดน โดยบิยอนเนี่ยก็จะไปเลยนะครับ ไม่กลับคาเทกัดก่อน ราชาฮารอได้ยินแบบนี้เขาจึงขออาสาว่าเขาจะไปคาเทกัดให้ และแจ้งข่าวความสำเร็จให้ลากาธาได้รู้ บิยอนกล่าวขอบคุณ และก็ฝากให้ราชาบอกครอบครัวของเขา ว่าเขาคิดถึงทุกคน แล้วก็จะกลับไปในภายหลัง ซึ่งสาเหตุจริงๆที่ราชาจะกลับไปนะครับก็คือจะกลับไปดูว่าคนที่เขาฝากให้ยึดเมืองคาเทกัดให้เนี่ยมันสำเร็จหรือเปล่า แล้วในเวลาต่อมาก่อนที่บิยอนและฮาร์ฟแดนจะออกเรือ ราชาฮารอก็มาคุยกับฮาร์ฟแดนผู้เป็นน้องชาย ราชาขอให้ฮาร์ฟแดนเปลี่ยนใจ เขาอยากให้ฮาร์ฟแดนอยู่กับเขาต่อเพราะเราสองพี่น้องมีความฝันร่วมกันมาตลอด ฮาร์ฟแดนก็บอกราชาว่าไม่ใช่ นั่นมันเป็นความฝันของพี่ ตัวเขาเองไม่เคยมีความฝันอยากเป็นน้องชายของราชาเหนือราชา ความฝันของฮาร์ฟแดนคือเขาอยากออกท่องโลก ได้เจอสิ่งที่ไม่เคยมีไวกิ้งคนไหนได้เจอมาก่อน ราชาก็ถามว่าแล้วความทะเยอทะยานของฮาร์ฟแดนคือสิ่งใด ฮาร์ฟแดนตอบราชาว่าความทะเยอทะยานของพี่มันก็เกินพอแล้วสำหรับเราสองคน หลังจากนั้นฮาร์ฟแดนก็ไปขึ้นเรือของบิยอนและก็ออกเดินทาง ส่วนทางด้านไอวาก็ไปหาโฟกิที่กำลังต่อเรืออยู่คนเดียวในป่า ไอวาได้เห็นโฟกิกำลังต่อเรือลำเล็ก ก็ถามว่าจะต่อเรือของเล่นไปทำไม โฟกิบอกไอวาว่านี่เป็นเรือสำหรับคนเดียว ตัวเขาจะออกเดินทางคนเดียว ไปแบบไม่มีจุดหมาย แล้วแต่เทพเจ้าเห็นสมควร ไอวาขอร้องเขาไม่อยากให้โฟกิจากไป เขาบอกโฟกิเรื่องที่เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจฆ่าซิกเกิร์ดแต่ว่าพวกพี่ๆหรือคนอื่นเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อเลย ไอวาบอกโฟกิว่าเขาคิดว่าโฟกิเนี่ยเป็นพ่อของเขามาตลอด โฟกิบอกไอวาว่าห้ามพูดแบบนั้น พ่อของไอวาคือแลกนา ชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และมันจะไม่มีวันเป็นอย่างอื่น โฟกิอธิบายให้ไอวาฟังว่าเขาต้องไป ชีวิตของเขามี 3 ส่วน ส่วนแรกของชีวิตเขาตายไปตอนที่ลูกสาวตาย ส่วนที่ 2 ก็ตายไปพร้อมแลกนา และส่วนสุดท้ายก็ตายไปพร้อมกับเฮลกา ตอนนี้ไม่มีอะไรในโลกนี้อีกแล้วที่เขาสนใจ เขาจึงจะขอมอบชีวิตนี้ให้กับเทพเจ้า ไอวาร้องไห้ บอกว่าเขาใจสลายที่โฟกิจะจากไป โฟกิกอดไอวา บอกว่าไอวาไร้กระดูก หายนะของโลก ไอวาสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเขา และในเวลาต่อมาเมื่อโฟกิต่อเรือเสร็จเขาก็จะออกเดินทางครับ อุเบ้และฮาวิเซอร์ก็มาหา แล้วก็ถามว่าทำไมไม่บอกพวกเขาเลยว่าจะไป โฟกิก็ตอบว่าถ้าบอกไปเนี่ยก็โดนห้ามอีก แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาเป็นว่ามาลาให้ถูกต้องเลยแล้วกัน โฟกิบอกลาอุเบ้และฮาวิเซิร์ก ไอวาก็มาส่งด้วย แล้วก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนที่นี่ต้องการโฟกิ แต่ว่าโฟกิกลับขี้ขลาดแล้วก็จะทิ้งทุกคนไป โฟกิบอกไอวาว่าถ้าแน่จริงก็ลุกขึ้นมาด่าสิ ทั้งสองคนก็ยิ้มให้กันครับ จากนั้นโฟกิก็แล่นเรือออกเดินทางไปคนเดียว ในระหว่างที่โฟกิอยู่ในแม่น้ำนักรบไวกิ้งก็ตั้งแถวส่งโฟกิ เขาตะโกนสรรเสริญโฟกิยอดนักต่อเรือ โฟกิซึ้งใจจนน้ำตาไหล แล้วก็พยายามไม่หันกลับไปมอง และเมื่อเรือออกไปกลางทะเลแล้วโฟกิจัดข้าวของบนเรือ ก็เจอกับเข็มทิศแดดที่ใช้ในการเดินเรือถูกใส่ไว้ในถุง ซึ่งมันก็ไม่ใช่ของโฟกินะครับ และเขาก็รู้ว่าไอวาเนี่ยเป็นคนแอบเอามาใส่ เพราะว่ากลัวโฟกิจะหลงทาง โฟกิพูดขอบคุณไอวา และเขาก็โยนเข็มทิศทิ้งน้ำเพราะว่าตัวเขาจะไปตามแต่เทพเจ้าอยากให้เขาไป ตัดภาพไปทางวังเวสเซ็กที่โดนพังเผาทำลายย่อยยับ ก็มีคนขี่ม้านำทหารมาที่นี่ หัวหน้าของกลุ่มที่มาก็คือบิชอปเฮมุน บิชอปแห่งเชอร์บอน ซึ่งตามตำแหน่งแล้วบิชอปเฮมุนเป็นพระนะฮะ แต่ว่าเฮมุนเนี่ยก็เป็นนักรบที่เก่งกาจด้วย คือเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์ประมาณนั้นนะครับ บิชอปเฮมุนสั่งให้ทหารแยกย้ายค้นหาศพของราชาเอ็กเบิร์ก และพวกเขาก็ได้เจอศพของราชาถูกยัดไว้ในถังน้ำ บิชอปจัดงานศพของราชาให้อย่างถูกต้องตามประเพณี และบิชอปก็ได้เจอกับพระที่อยู่ด้วยตอนที่ราชาเอ็กเบิร์กทำสัญญายกอาณาจักรอีสต์แองเกลียให้กับพวกไวกิ้ง ซึ่งตอนแรกพอบิชอปได้ฟังเนี่ยก็สงสัยครับว่าแม้ราชาจะกลัวตายยังไง แต่ว่าราชาเนี่ยก็ไม่น่าจะยอมขายที่ดินของบรรพบุรุษแบบนี้ พระคนนั้นก็บอกบิชอปว่าราชาไม่ได้ขาย เพราะว่าก่อนหน้านั้นราชาเอ็กเบิร์กสละตำแหน่งแล้ว และคนที่เป็นราชาจริงๆ ก็คือราชาอาเทวูฟสัญญาของราชาเอ็กเบิร์กกับพวกไวกิ้งมันไม่มีความหมายอะไรเลย ซึ่งตอนนี้ราชาอาเทวูฟและครอบครัวกับพวกข้ารับใช้ ก็ไปหลบอาศัยกันอยู่ในบึงครับ ก็อยู่กันอย่างยากลำบากเป็นชาวบึงไปเลยนะครับหนีการตามล่าของพวกไวกิ้งและเจ้าชายอันเฟรดลูกคนเล็กของเจ้าหญิงจูดิตก็ป่วยหนักอยู่ด้วยครับ ตัดภาพไปทางพวกไวกิ้งที่ยังอยู่อังกฤษกันต่อ อุเบฮวิเซิร์กและไอวานั่งกินข้าวคุยกันว่าจะปกครองดินแดนใหม่ยังไงดี ไอวาบอกพี่ว่าเขาไม่อยากจะยุบกองกำลัง เขาอยากทำสงครามต่อในตอนที่เรายังแข็งแกร่ง ไอวาบอกว่าเราควรจะกลับขึ้นเหนือ กลับไปยังนอร์ทัมเบีย ไปตั้งมั่นในตำแหน่งที่มั่นคงใกล้ทะเล แล้วก็จะบุกโจมตีตอนไหนก็ได้ อุเบ้ก็บอกว่าไม่ เขาพูดถึงความฝันของแลกนาที่อยากจะตั้งรกรากในอังกฤษ ไอวาบอกว่าอุเบ้ไม่เข้าใจ ที่เขาหมายถึงคือเราต้องมีที่ตั้งที่มันมั่นคงมากกว่านี้ ไม่ใช่อยู่กลางดงตีนพวกอังกฤษเหมือนตอนนี้ ที่พวกมันเนี่ยจะสามารถมากระทืบเราเมื่อไหร่ก็ได้ ไอวาพูดถึงเมืองในนอร์ทัมเบียที่ชื่อว่ายอร์กที่นั่นใกล้แม่น้ำสายหลักมีป้อมปราการแข็งแกร่ง ถ้าสามารถยึดที่นั่นได้ ชาวไวกิ้งก็จะได้อยู่ในอังกฤษได้อย่างมั่นคง อุเบพอได้ฟังแผนของไอวาก็เห็นด้วยนะครับ และพวกเขาก็เตรียมการบุกตีเมืองยอร์กกองทัพไวกิ้งเดินทัพขึ้นเหนือไปจนถึงเมืองยอร์ก อุเบ้ฮวิเซิร์กและไอวาแอบมาสอดแนมเมือง ไอวาบอกว่าเราควรจะโจมตีพรุ่งนี้เลย เพราะตอนนี้พวกชาวเมืองยอร์กยังไม่รู้ตัวว่าไวกิ้งมากันแล้ว อุเบ้ก็พูดถึงเรื่องที่แลกนาเคยโจมตีเมืองในวันพระใหญ่ วันที่ชาวเมืองจะไปรวมตัวกันในโบสถ์แล้วก็ขาดความระมัดระวัง พวกไวกิ้งจึงออกสืบหาข้อมูลจนไปเจอเด็ก2คนที่ออกมาเล่นในป่า ไวกิ้งจับตัวเด็กเอาไว้ ไอวาก็สอบถามว่าอีกกี่วันถึงจะถึงวันพระใหญ่ เขาสัญญาว่าถ้าเด็กยอมบอกจะปล่อยกลับไป ซึ่งเด็กก็ยอมบอกนะครับว่าอีก3วันจะมีงานสำคัญ และเมื่อได้ข้อมูลวันที่จะบุกโจมตีแล้ว ไอวาก็บอกทุกคนว่าเราต้องมีการสังเวยให้กับเทพเจ้า แล้วจากนั้นเด็กทั้งสองคนนั้นก็ถูกจับไปเผาทั้งเป็น ไม่ได้กลับบ้านตามที่ไอวาสัญญาเอาไว้ อุเบได้เห็นความโหดร้ายแบบนี้เขาก็ไม่พอใจครับ แต่เขาเองก็ขัดไม่ได้ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเห็นด้วยหมด แล้วในอีก3วันต่อมากองทัพไวกิ้งก็บุกโจมตีเมือง ทหารเฝ้ากำแพงมีจำนวนไม่มาก เพราะว่าส่วนใหญ่ไปร่วมสวดมนต์กันที่โบสถ์ พวกไวกิ้งก็เอาบันไดมาพาดปีนบุกตีง่ายๆนะฮะ อุเบปีนบันไดบุกขึ้นไปฆ่าทหารบนกำแพง แล้วก็ลงมาเปิดประตูให้ทัพใหญ่บุกเข้าเมือง กองทัพไวกิ้งไปยืนกันอยู่ที่หน้าโบสถ์กลางที่กำลังจัดงานกัน และพวกเขาก็เปิดประตูบุกเข้าไปข้างในแล้วก็ไล่ฆ่าชาวบ้านทุกคนที่เจอ อุเบได้เจอแม่ชีคนหนึ่งที่กรีดข้อมือฆ่าตัวตายแต่ว่ายังไม่ตายดี แม่ชีขอร้องให้อุเบ้ฆ่าเธอที เพราะถ้ายังมีชีวิตอยู่คงต้องทรมานยิ่งกว่าตาย ซึ่งอุเบ้ก็เข้าใจนะครับ แล้วก็ทำให้ตามที่เธอขอ ชาวบ้านถูกฆ่าตายอย่างโหดร้าย บิชอปของเมืองถูกไอวาจับมาทรมาน แล้วก็กรอกทองร้อนใส่ปากจนตาย ไอวาหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ตัดภาพกลับไปทางคาเทกัดทอวี่กำลังซ้อมดาบกับกุนทรุม ลูกชายคนโตของเธอกับยาวบอกสามีเก่า ทอวี่สอนให้ลูกชายภูมิใจในพ่อที่แท้จริงของเขา เธอบอกว่าแม้ตอนมีชีวิตยาวบอกจะเป็นศัตรูกับแลกนา แต่เธอเชื่อว่าตอนนี้ทั้งสองคนคงร่วมฉลองกันอยู่ในวันฮาลา และจากนั้นราชาฮาลอก็เดินทางมาถึงคาเทกัด ราชาและผู้ติดตามเข้าพบลากาธาแจ้งเรื่องที่มหากองทัพมีชายเหนือชาวอังกฤษ บิยอนสามารถนำกองทัพล้างแค้นให้กับแลกนาได้สำเร็จ ลากาธาก็ถามว่าบิยอนตายแล้วใช่ไหมถึงไม่กลับมาแจ้งข่าวเอง ราชาฮาลอตอบว่าไม่ใช่ บิยอนไม่กลับเพราะจะไปสำรวจสเปนต่อ แล้วก็ฝากให้เขาเนี่ยกลับมาแจ้งข่าวแทน ลากาธาขอบคุณที่ราชามาแจ้งข่าวให้ แล้วเธอก็บอกว่าเธอรู้ว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่ราชากลับมา ก็เพื่อจะมาดูว่ายึดคาเทกัดได้แล้วหรือยัง แอทิดชักดาบจ่อคอราชา ราชาก็รู้ตัวว่าพลาดแล้ว แผนการโดนเปิดโปง แล้วเขาก็ดันเอาตัวมาอยู่กลางดงตีนแบบนี้เอง ราชาฮารอยิ้มแล้วก็ทิ้งดาบ และเขาก็บอกให้ลงมือได้เลย ซึ่งลากาธาเนี่ยก็ไม่ได้ฆ่าราชาฮารอนะครับ แต่จับไปขังไว้ก่อน ลากาธามาคุยกับราชาที่โดนจับล่ามโซ่ ราชาบอกลากาธาว่าไม่ต้องฆ่าเขาหรอก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการคาเทกัดอีกต่อไปแล้ว ราชาเล่าเรื่องนางในฝันของเขาให้ฟังครับ ที่ทำให้เขาได้อยากเป็นราชาเหนือราชา และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาคิดยึดครองคาเทกัด เขาทำทุกอย่างก็เพื่อให้ได้แต่งงานกับเธอ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ราชาโดนหลอก และเขาก็บอกว่าเขาฆ่าผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว ตอนนี้เขาไม่ได้คิดจะเป็นราชาเหนือราชาอีกต่อไป ลากาธาก็ยืนฟัง แต่เธอก็ไม่ได้เชื่ออะไรนักหนานะฮะ ราชายื่นข้อเสนอให้ บอกว่าตอนนี้ลากาธามีศัตรูสำคัญก็คือลูกของอาสล็อกที่จะกลับมาแก้แค้น ราชาบอกให้ลากาธาแต่งงานกับเขา และพวกเราก็จะกลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ลากาธาได้ฟังก็โกรธครับ บอกราชาว่าคงคิดว่าเธอจะดีใจมากสินะ ที่ราชาอุตส่าห์ลดตัวลงมาแต่งงานกับเธอ แล้วลากาธาที่โกรธจัดก็ขึ้นขย่มข่มขืนราชาฮาลอ และจากนั้นเธอก็จากไป ลากาธากลับไปประชุมกับคนของเธอ แล้วก็บอกเรื่องที่ราชาฮาลอยื่นข้อเสนอแต่งงานให้ ลากาธาบอกว่าเธอไม่ตกลงอยู่แล้ว แต่เธอเองก็ยังไม่คิดจะฆ่าราชาฮาลอในตอนนี้ แอทิดบอกว่าควรจะฆ่าทิ้งซะ คนแบบนี้เก็บไว้ไม่ได้ ลากาธาตอบว่าเรื่องนี้เธอจะเป็นคนตัดสินใจเอง แอทิดไม่พอใจแล้วก็เดินออกจากบ้านไป และเมื่อเธอเดินอยู่ในถนนกลางเมือง ก็มีคนมาจับตัวแอทิด แอทิดถูกพาตัวขึ้นเรือ และเธอก็ได้เห็นราชาฮาลอนั่งอยู่บนเรือลำนี้ด้วย คนพวกนี้นี่ก็คือลูกน้องของราชาที่มาช่วยพาหนีครับ เมื่อกี้ราชาเห็นแอทิดอยู่คนเดียวพอดี ก็เลยสั่งให้จับตัวมาด้วย ก็คือซวยนั่นเองนะฮะ นักรบคาเทกัดรีบไปแจ้งแก่ลากาธาว่าคนของราชาฮาลอฆ่ายาม แล้วก็พาตัวราชาหนีไปแล้ว ลากาธาตกใจมาก แล้วก็ถามว่าแอทิดอยู่ที่ไหน ซึ่งก็ไม่มีใครเห็นนะครับ ลากาธารีบตามหาในบ้านในห้อง แต่ก็ไม่เจอ เธอเดาออกว่าคงโดนจับตัวไปแล้ว และเธอก็เสียใจมาก ทางด้านแอทิดที่โดนจับไปอยู่บนเรือ ราชาฮาลอก็แก้มัดให้ แอทิดถามว่าจะจับเธอมาทำไม ราชาบอกว่าเขาต้องการที่จะยึดคาเทกัด เขายังต้องการที่จะเป็นราชาเหนือราชา แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มีราชินี ราชาฮาลอเนี่ยขอแอทิดแต่งงานครับ ก็ขอกันแบบงงๆนี่แหละฮะ ซึ่งแอทิดก็หัวเราะใส่ แล้วก็บอกว่าไม่มีทาง ลากาธาดีกับเธอมาก และเธอก็รักลากาธา ราชาฮาลอบอกให้แอทิดคิดให้ดี ลองถามใจตัวเองดู ว่าไม่อยากเป็นราชินีของราชาเหนือราชาหรือยังไง ตัดภาพไปทางฝั่งเกาะอังกฤษก็มีคนมาแจ้งกับบิชอปเฮมุนว่าตอนนี้กองทัพไวกิ้งได้โจมตีและก็ยึดเมืองยอร์กเอาไว้ประชาชนมากมายโดนสังหารหมู่และบิชอปของที่นั่นก็โดนฆ่าตายอย่างโหดร้ายบิชอปเฮมุนจึงสั่งเคลื่อนทัพเขาจะไปล้างแค้นพวกไวกิ้งทางด้านเมืองยอร์กอุเบและฮวิเซิร์กจะเข้าพบไอวาแต่ก็โดนขวางไว้โดยองครักษ์ของไอวาผู้องครักษ์บอกว่าเข้าพบไม่ได้ถ้าไอวาไม่อนุญาตอุเบบอกองครักษ์ว่าถ้าไม่อยากโดนกระทืบโจมตีตรงนี้ก็ให้เขาเข้าไปซึ่งองครักษ์ก็ยอมให้เข้านะครับเพราะว่านี่คืออุเบบุตรแห่งแลกนาอุเบและฮวิเซิร์กเข้าไปหาไอวาที่กำลังให้คนสักหลังอยู่อุเบก็ถามว่าองครักษ์ข้างหน้านั่นมันคืออะไรไอวาก็แก้ตัวครับบอกว่าเขาเป็นคนพิการเขาก็ต้องมีองครักษ์สิอุเบบอกว่าเขารู้ว่าตอนนี้ไอวาคิดว่าตัวเองเป็นหัวหน้าแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เราสามพี่น้องเป็นหัวหน้าร่วมกันไอวาก็บอกว่าตัวเขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองเป็นหัวหน้าแต่ว่าการที่เขาจะไปทัดเทียมพวกพี่ๆได้เขาก็จะต้องเหนือกว่าเขาอยากให้ทุกคนลืมว่าเขาเป็นคนพิการอุเบและฮวิเซิร์กบอกไอวาว่าพวกเขายอมรับในสิ่งที่ไอวาเป็นไอวาเนี่ยเป็นน้องชายของพวกเขามาตลอดและอุเบก็บอกไอวาว่าตอนนี้มีกองทัพอังกฤษขนาดใหญ่กำลังมุ่งตรงมาที่ยอร์กซึ่งก็เป็นกองทัพของบิชอปเฮมุนนั่นแหละครับบิชอปเฮมุนและผู้ติดตามมาสังเกตการดูเมืองยอร์กพวกผู้ติดตามของบิชอปก็บอกว่าเมืองนี้มีการป้องกันเข้มแข็งเกินไปเราไม่มีหวังที่จะชนะเลยเฮมุนบอกว่าเขาเชื่อว่าเราชนะได้แต่ว่าเสียดายที่ราชาใหม่อาเทบูฟเนี่ยไม่อยู่ด้วยหากราชาอยู่ที่นี่ก็จะสามารถสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารได้อย่างมากเพราะว่าอาเทวูฟเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านการเป็นนักรบนะครับซึ่งทางด้านราชาอาเทวูฟในตอนนี้ก็ลี้ภัยอยู่ในบึงนั่นแหละฮะไม่ได้มีความคิดที่จะออกมาต่อสู้เลยแล้วในวันหนึ่งเจ้าชายอันเฟรดที่ป่วยหนักก็เดินเพ้อลงไปกลางบึงน้ำเจ้าชายเดินตามภาพหลอนของชายใส่ชุดพระแล้วเจ้าชายอันเฟรดก็วูบล้มลงจมน้ำครับอาเทวูฟและจูดิตตกใจมากรีบวิ่งมาพาอุ้มขึ้นฝั่งและอันเฟรดที่ได้สติก็บอกว่าเราต้องไปที่ยอร์กเพราะว่าตอนนี้พวกชาวเหนืออยู่ที่นั่นจูดิตถามลูกว่ารู้ได้ยังไงอันเฟรดก็ตอบว่าอาเทสแตนมาบอกกับเขา ซึ่งราชาอาเทวูฟก็เชื่อนะครับแล้วก็ยกทัพพาคนเดินทางไปยังยอร์กตามที่อันเฟรดบอกหน่วยลาดตระเวนของราชาได้เจอกับคนของบิชอปเฮมุนและเมื่อได้รู้ว่ามีกำลังเสริมมาช่วยรบทั้งสองฝั่งก็ดีใจกันมากราชาอาเทวูฟพากองทัพไปยังค่ายของบิชอปเฮมุนบิชอปคุกเข่าเคารพและก็ให้การต้อนรับราชาอาเทวูฟและก็ราชินีจูดิตและทั้งหมดก็รับประทานอาหารด้วยกันครับและบิชอปเฮมุนก็นำแผนที่มาคุยกับราชาอาเทวูฟจากการสำรวจสอดแนมอยู่หลายวันเขาก็ได้พบว่ามีบางจุดในแนวกำแพงหินที่มันทรุดโทรมใกล้พังพวกไวกิ้งไม่ได้ทำการซ่อมแซมและตรงจุดนี้ก็ไม่มีคนคอยเฝ้าด้วยราชาและบิชอปเห็นตรงกันว่าพวกเขาจะบุกโจมตีเมืองในจุดนี้ราชาคิดที่จะโจมตีเลยนะครับแต่ว่าบิชอปเฮมุนก็ห้ามเอาไว้เขาอยากให้สองกองทัพคุ้นเคยกันมากกว่านี้ก่อนและเขาก็อยากสำรวจให้แน่ใจว่ามันไม่มีคนมาคอยเฝ้าในจุดอ่อนนั้นจริงๆตัดภาพไปทางโฟกิที่ออกแล่นเรือมอบชีวิตให้อยู่ในมือของเทพเจ้าเขาก็เริ่มรู้สึกตัวนะฮะว่าคิดผิดชิบหายเพราะว่าเขาเนี่ยไม่เจออะไรเลยครับโฟกิกลัวนะฮะว่าเขาอาจจะตายไปกลางทะเลแบบนี้ตายไปแบบไม่มีค่าอะไรเลยและเรือของโฟกิเนี่ยก็เจอเข้ากับพายุใหญ่ฮะโฟกินั่งรับสภาพเขารู้ตัวว่าไม่รอดแน่เรือของโฟกิโดนกลืนไปกับพายุ แต่พอเขาลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็เจอว่าตอนนี้เขายังไม่ตายนะครับเรือของโฟกิโดนพัดไปเกยตื้นที่เกาะแห่งหนึ่ง โฟกิที่หนาวสั่นหาถ้ำก่อไฟแล้วเขาก็หลับไป ในวันต่อมาโฟกิก็ออกสำรวจเกาะเขาปีนขึ้นไปบนยอดเขาที่ใกล้ที่สุด และเมื่อโฟกิปีนขึ้นมาถึงยอดเขา เขาก็ได้เห็นกับภูเขาที่มีควันพวยพุ่งออกมาจำนวนมาก และวิวทิวทัศน์ที่เขาได้เห็นมันก็สวยงามมาก จนทำให้เขาร้องไห้ออกมา โฟกิขอบคุณเทพเจ้าที่ทำให้เขาได้มายังที่แห่งนี้ โฟกิสำรวจเกาะต่ออีกหลายวัน เขาไม่เจอคนอยู่ที่นี่เลย เป็นเกาะร้างอย่างแท้จริง โฟกิเดินไปจนเจอกับน้ำตก เขาได้เห็นมันไหลย้อนกลับขึ้นข้างบน และเขาก็ได้เห็นไอ้น้ำรวมตัวกันเป็นเทพเจ้า โฟกิตะโกนออกมาอย่างดีใจ เขารู้แล้วว่าตอนนี้เขาอยู่ในแอสการ์ดดินแดนแห่งทวยเทพ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโฟกิไม่ได้อยู่แอสการ์ดนะฮะ แต่ว่าโฟกิอยู่ที่ไอซ์แลนด์ เกาะขนาดใหญ่ที่อยู่ทางเหนือของอังกฤษไปไกลลิบๆเลยครับ ตัดกลับไปที่เมืองยอร์ก ไอวาก็เรียกพวกพี่ๆให้มาดูขาเหล็กที่เขาให้ช่างทำขึ้นมา และโดยขาเหล็กอันนี้มันก็ทำให้ไอวาสามารถยืนได้แล้ว ในเวลาต่อมาไอวาเรียกตัวทาสสาวคนหนึ่งมาพบ ไอวาบอกว่ากองทัพอังกฤษกำลังจะเข้าโจมตีที่นี่ เขาจึงจะจัดให้มีการสังเวยมนุษย์บูชาเทพเจ้า ไอวาถามทาสสาวว่ายินดีจะยอมเป็นเครื่องสังเวยหรือไม่ ทาสสาวพอได้ฟังเนี่ยก็ไม่ได้กลัวเลยนะครับ บอกว่าเธอยอมทำตามทุกอย่างที่ไอวาต้องการ ไอวาก็เลยบอกให้เธอแก้ผ้าแล้วก็เดินเข้ามาหาเขา ซึ่งทาสสาวก็ทำตามนะครับ เธอขึ้นไปนั่งบนตักของไอวา แล้วก็บอกว่าไอวาเนี่ยเป็นคนพิเศษ ความพิการคือสัญลักษณ์ที่แสดงว่าเทพเจ้าโปรดปรานคนผู้นั้น ทาสสาวบอกไอวาว่าไอวาถูกลิขิตมาให้เผชิญหน้าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไอวาพอโดนชมแบบนี้เข้าไป ก็เลยบอกกับทาสสาวว่าไม่ต้องเป็นแล้วเครื่องสังเวย และไอวาเนี่ยก็ปลดปล่อยทาสสาวผู้นี้ให้ได้เป็นอิสระด้วยนะครับ ซึ่งไอวาเนี่ยก็ลืมถามชื่อนะครับ ไม่ได้ถามว่าทาสสาวคนนี้ชื่ออะไร ส่วนทางกองทัพอังกฤษในตอนนี้ ทหารสอดแนมก็กลับมาแจ้งว่าจุดที่พวกเขาจะเข้าตีก็ยังไม่มีไวกิ้งมาเฝ้าระวัง พวกเขาจึงตกลงกันที่จะเข้าโจมตีในวันพรุ่งนี้ แล้วในเช้ามืดวันต่อมากองทัพอังกฤษก็แอบเดินทัพเข้าไปชิดกำแพงเมืองยอร์กในจุดที่พวกเขาตกลงกันเอาไว้ กำแพงในส่วนนี้ทรุดโทรมใกล้พัง ทหารอังกฤษใช้ค้อนตีไม่กี่ทีก็สามารถพังเข้าไปได้ และกองทัพทหารอังกฤษทั้งหมดก็เข้าเมืองกันได้ โดยไม่มีการต่อต้านจากพวกไวกิ้ง ซึ่งจริงๆแล้วพวกไวกิ้งรู้ตัวนานแล้วนะครับ อุบเบ้ไอวาและฮวิเซิร์กมองดูกองทัพทหารอังกฤษที่ทยอยเข้าเมืองจากบนหอคอย ไอวาเห็นราชาอาร์ธบูกับอันเฟรดก็จำได้ และก็รู้ว่าศึกครั้งนี้ราชาของอังกฤษนำทัพมาเองเลย ซึ่งตอนนี้ในเมืองยอร์กก็เต็มไปด้วยควันไฟที่พวกไวกิ้งจุดเอาไว้นะครับ ทหารอังกฤษที่เข้าเมืองมาก็มองอะไรแทบไม่เห็น ราชาอาเทวูฟและบิชอปก็ตัดสินใจแบ่งกำลังเป็น2ส่วนแยกกันโจมตี แล้วก็จะไปเจออีกทีที่โบสถ์กลาง แล้วราชาอาเทวูฟที่นำกำลังทหารครึ่งหนึ่งเดินหน้าไปตามตรอก ก็โดนพวกไวกิ้งเอาประตูมากั้นทางไม่ให้เดินหน้าต่อไปได้ และจากนั้นพวกไวกิ้งก็โผล่ออกมาจากบนหลังคาแล้วก็ยิงธนูใส่ ราชาอาเทวูฟสั่งให้ทหารหนีออกทางตรอกด้านข้าง ก็เจอเข้ากับหลุมพรางไม้แหลมที่ขุดรอเอาไว้ก่อนแล้ว ทหารหลายคนล้มลงโดนไม้แหลมเสียบ ราชาก็ไม่มีทางเลือก ต้องพาทหารที่เหลือเหยียบพวกเดียวกันที่ล้มเพื่อหนีออกมา ทหารอังกฤษหลายคนตายไปทั้งที่ยังไม่ได้สู้ ส่วนทางฝั่งบิชอปเฮมุนก็โดนดักโจมตีเหมือนกันนะครับ พวกเขาโดนไวกิ้งปิดประตูกั้นทาง แล้วก็ใช้น้ำมันราดเผาไฟ กองทัพอังกฤษวุ่นวายสับสน และพวกไวกิ้งก็ออกมาโจมตี ทหารอังกฤษที่ยังเหลือรอดก็ต่อสู้ตะลุมบอลกับกองทัพไวกิ้งไอวาที่ดูสนามรบจากข้างบนก็คว้าหมวกเกราะขี่รถม้าเข้าร่วมรบด้วยแต่ยังไม่ทันจะได้สู้เลยนะครับเขาก็โดนทหารอังกฤษใช้ไม้ตีร่วงจากรถม้าทหารอังกฤษเดินเข้ามาจะฆ่าซ้ำให้ตายไอวาที่นอนอยู่บนพื้นเนี่ยก็พลิกตัวขึ้นมาฆ่าทหารอังกฤษตายไอวาสับซ้ำไม่ยั้งเลือดจากศพกระเด็นเต็มหน้าไอวาคลานกลับไปที่รถม้าก็มีของทหารอังกฤษหลายร้อยวิ่งมาทางนี้พอดีไอวานั่งพิงล้อรถม้าตะโกนท้าทหารเข้ามาได้เลยพวกทหารเห็นคนพิการนั่งอยู่คนเดียวแบบนี้แต่พวกเขาเนี่ยก็กลับไม่กล้าบุกเข้าไปฆ่าทหารคนหนึ่งยิงธนูใส่แต่ก็ไม่โดนไอวาแล้วไอวาก็ตะโกนใส่พวกอังกฤษบอกว่าข้าคือไอวาไร้กระดูกหายนะของโลกและอูเบ้และพวกนักรบไวกิ้งก็วิ่งตามมาทางนี้พวกนักรบก็ได้เห็นความกล้าหาญของไอวาและจากนั้นทั้งสองฝั่งก็เข้าตะลุมบอลกันทหารอังกฤษเปิดประตูเมืองได้แล้วทหารม้าอังกฤษจากข้างนอกก็เติมเข้ามาช่วยบิชอปเฮมุนโชว์ฝีมือต่อสู้อย่างกล้าหาญเขาคนเดียวฆ่าไวกิ้งไป10กว่าคนไอวาที่นั่งดูอยู่เนี่ยก็หัวเราะแล้วก็ตบมือชื่นชมฝีมือการต่อสู้ของบิชอปเฮมุนได้เห็นไอวาก็รู้ว่านี่มันตัวอันตรายสุดๆเลยนะครับเขาจะเดินเข้าไปฆ่าแต่ก็มีทหารจากทั้งสองฝั่งมาสู้กันตรงหน้าขวางทางไม่ให้เขาเข้าถึงไอวาได้ทั้งสองฝั่งต่อสู้กันอีกพักใหญ่ทหารอังกฤษเห็นว่าถึงสู้ต่อไปก็ยึดเมืองคืนไม่ได้อยู่ดีจึงสั่งถอยทัพบิชอปเฮมุนอยู่หลังท้ายเขาตะโกนบอกไอวาว่าพระเจ้าจะทำให้เรามีชัยเหนือพวกนอกรีตไวกิ้งได้รับชัยชนะในศึกครั้งนี้ครับหลังจากนั้นอุเบก็บอกกับทุกคนว่าตอนนี้เราชนะแล้วและเราก็จะทำการเจรจากับพวกอังกฤษทวงสิทธิ์ในดินแดนที่เป็นของพวกเราอุเบต้องการที่จะสร้างสันติไอวาก็ไม่เห็นด้วยนะครับเขาเตือนอุเบว่าถึงเราจะชนะศึกแต่ว่าพวกอังกฤษมันยังไม่แพ้สงครามไอวาเตือนว่าถ้าจะไปเจรจากับพวกมันเนี่ยก็ระวังตัวให้ดีตัดภาพไปทางฝั่งราชาฮาลอเขาก็พาแอทิดเดินทางกลับไปถึงอาณาจักรของเขาเลยนะครับซึ่งเมืองนี้เนี่ยก็มีธุรกิจหลักเป็นการล่าปลาวาฬจริงๆแล้วอาณาจักรของราชากว้างกว่านี้เยอะมากนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเมืองหลวงประชาชนได้เห็นราชากลับมาก็มาร่วมต้อนรับกันมากมายพวกเขาตะโกนร้องสรรเสริญให้กับราชาฮาลอคือฮาลอถึงจะเห็นเพี้ยนๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นที่รักของประชาชนของเขามากเลยนะครับราชาประกาศถึงชัยชนะที่ชาวไวกิ้งมีเหนืออังกฤษและก็แนะนำแอทิดว่าที่ราชินีคนใหม่ประชาชนก็ตบมือดีใจที่ราชามีเมียสักทีแอทิดวางตัวไม่ถูกราชาหันมาบอกว่าอีกเดี๋ยวก็ชินแอทิดถึงจะมาอยู่ในฐานะราชินีก็จริงนะครับแต่เธอก็มีคนคอยเฝ้าไว้ไม่ให้หนีซึ่งราชาฮารอเนี่ยก็ให้เกียรติเธออย่างดีนะครับให้นั่งเคียงข้างหัวโต๊ะในงานเลี้ยงแอทิดเนี่ยก็ตามน้ำไปด้วยและเมื่องานเริ่มไปสักพักแอทิดก็เริ่มรู้สึกว่าเธอเนี่ยไม่ควรจะอยู่ที่นี่เธอจึงขอตัวกลับไปนอนราชาฮารอห้ามไม่ได้ได้แต่ยืนงงดูแอทิดเดินกลับห้องไปประชาชนนี่ก็โห่ราชานะครับประมาณว่าทำไมไม่ตามไปง้อราชาฮารอก็เลยเดินตามแอทิดไปท่ามกลางเสียงเชียร์ของประชาชน ราชาไปหาแอทิดที่ห้องนอนทั้งสองคนพูดคุยกันหลายเรื่องราชาเห็นว่าบรรยากาศโรแมนติกแล้วเขาจึงดึงแอทิดเข้ามาจูบแล้วราชาเนี่ยก็โดนแอทิดต่อยจมูกแตกครับราชาที่หน้าเปื้อนเลือดเดินกลับมาที่งานเลี้ยงเขาบอกกับประชาชนว่าบอกแล้วว่าเขาเนี่ยไม่มีโชคเรื่องผู้หญิงเลยและราชาและประชาชนก็ร่วมกินเลี้ยงกันต่ออย่างสนุกสนาน ตัดภาพกลับไปทางเมืองยอร์กในกลางดึกหลังจากที่ชนะศึกครั้งแรกอุเบก็แอบมาปลุกเฮวิเซิร์กให้ออกไปนอกเมืองกับเขาอุเบต้องการจะเจรจาจึงแอบพาผู้ติดตามเดินทางไปยังค่ายของราชาเทวุฟในตอนกลางดึกราชาเทวุฟยอมให้เข้าพบแล้วก็ถามว่าต้องการสิ่งใดอุเบบอกว่าเขาต้องการสันติเขาต้องการดินแดนที่เป็นสิทธิ์ของชาวไวกิ้งราชาบอกว่าเขาจะขอปรึกษาหารือกันก่อนแล้วก็จะให้คำตอบในตอนเช้าโดยให้อุเบและผู้ติดตามพักรออยู่ในค่าย ราชาถามความเห็นจากทุกคนว่าคิดยังไง อันเฟรดก็พูดถึงเรื่องที่อดีตราชาเอ็กเบิร์กยกที่ดินอีสต์แองเกลียให้กับพวกไวกิ้ง ราชาเอเทวูฟก็บอกว่าคำสั่งนั้นมันไม่ถูกต้อง ตอนนั้นเอ็กเบิร์กไม่ได้เป็นราชาแล้ว อันเฟรดก็ตอบว่าใช่ และตอนนี้อาเทวูฟก็เป็นราชา ราชาอาเทวูฟเป็นคนมีสิทธิ์ตัดสินใจ ว่าจะทำตามความต้องการของราชาเอ็กเบิร์กหรือไม่ อันเฟรดบอกว่าความปรารถนาของราชาเอ็กเบิร์กก็คืออยู่ร่วมกันอย่างสันติกับชาวไวกิ้ง อันเฟรดหันไปถามบิชอปเฮมุนว่าคนของศาสนาอย่างท่านก็เห็นด้วยกับสันติใช่ไหม เฮมุนก็หันมาตอบว่าแน่นอนอยู่แล้ว แล้วเขาก็ลุกออกไปจากที่ประชุม บิชอปเฮมุนพาทหารไปยังเต็นท์รับรองของชาวไวกิ้ง และเขาก็สั่งให้ทหารเนี่ยฆ่านักรบไวกิ้งตายทั้งหมดครับ แล้วก็จับตัวอุเบ้และก็ฮาวิเซิร์กเอาไว้ บิชอปใช้มีดฟาดหน้าอุเบ้ไป2ที แล้วก็พาตัวออกไปข้างนอก แล้วบิชอปเฮมุนก็พูดบทสวดของศาสนาคริสต์ให้ทั้งสองคนฟังเป็นภาษาไวกิ้ง บิชอปเฮมุนสามารถพูดภาษาไวกิ้งได้ครับ แล้วเขาก็สั่งให้ทหารไล่ทั้งสองคนกลับค่ายไป อุเบ้และฮาวิเซิร์กกลับไปที่ยอร์กแล้วก็นำเรื่องนี้ไปบอกกับไอวา และความผิดพลาดในครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้พวกเขาอับอายไปอย่างมากนะครับ พวกไวกิ้งมองว่าอุเบ้และฮาวิเซิร์กเป็นผู้นำที่อ่อนแอ ไอวาบอกว่าเขาเตือนแล้ว และเขาก็บอกกับทั้งสองคน ว่าตอนนี้มันถึงเวลายอมรับได้แล้ว ว่าไอวาควรจะได้เป็นผู้นำสูงสุด อุเบบอกว่าในฐานะพี่ชายเขาจะไม่มีทางยอมรับ เขาและฮาวิเซิร์กจะนำคนเดินทางกลับ และไอวาจะรบต่อไม่ได้ ไอวาบอกว่าลองดูก็ได้ แต่เขาเชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกอยู่กับเขาต่อ และในวันต่อมาอุเบฮาวิเซิร์กและผู้ติดตามก็เตรียมตัวออกเดินทางจากยอร์กซึ่งคนที่เลือกขึ้นเรือกลับไปกับอุเบเนี่ยก็มีไม่ถึง100นะครับ ไอวามาเยาะเย้ยแล้วก็บอกว่าทุกคนที่นี่เลือกที่จะอยู่กับเขา พวกนักรบโห่ร้องให้กับไอวาผู้นำคนใหม่ และก่อนที่อุเบ้จะแล่นเรือออกจากท่าฮาวิเซิร์กก็โดดลงจากเรือแล้วก็เดินไปยืนเคียงข้างไอวาฮาวิเซิร์กทอดทิ้งอุเบ้แล้วก็เลือกที่จะอยู่ข้างไอวา ก็จบแล้วนะฮะกับซีซั่น5 ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 ถ้าชอบยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สปอยตอนที่ 4 ถึงตอนที่ 6 สำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆครับ